ด้านการช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ให้สามารถปรับตัวและแข่งขันได้ในตลาดที่มีการแข่งขันสูงขึ้น หอการค้าไทยได้ร่วมกับบริษัท CPO จัดสัมมนาแนะนำวิธีการพัฒนาธุรกิจและช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้กับผู้ประกอบการ นางสาวชุติมาบุญยประพัฒน์ปลัดกระทรวงพาณิชย์ได้ชี้ให้เห็นถึงทิศทางเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มฟื้นตัวการบริโภคดีขึ้น รวมถึงราคาน้ำมันที่มีแนวโน้มลดลงและเงินบาทอ่อนค่า ซึ่งจะส่งผลดีต่อต้นทุนการผลิตและเศรษฐกิจไทยโดยรวม และจะเป็นโอกาสทางธุรกิจของ SME แต่การที่จะสามารถแข่งขันได้ ผู้ประกอบการจะต้องปรับตัวรองรับปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ได้มีมาตรการสนับสนุน ทั้งการลดขั้นตอนการออกใบอนุญาตต่างๆ ปรับกฎระเบียบและมาตรฐานให้สอดคล้องกับประเทศในภูมิภาคอาเซียน ให้คำปรึกษาและแก้ไขปัญหาทางการค้า ตลอดจนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการลดต้นทุนโลจิสติก และขยายตลาดเพิ่มขึ้น ซึ่งผู้ประกอบการควรศึกษาและเข้าไปใช้ประโยชน์เพื่อพัฒนาธุรกิจให้สามารถแข่งขันได้ ด้านนายฉัตรชัยบุญยรัตน์รองประธานกรรมการหอการค้าไทยมองว่า อุปสรรคสำคัญที่ทำให้ SME ไม่ประสบความสำเร็จ คือคุณภาพสินค้าที่ยังไม่มีมาตรฐาน ตรงตามความต้องการของผู้บริโภค รวมถึงช่องทางการจำหน่ายที่ยังไม่ครอบคลุม